สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มันคือเกมสิ่งที่เรียกว่า Dead by Daylight ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นฆาตกรที่ไม่พูดครับ และใส่หน้ากากไม่เปิดเผยตัวตน ซึ่งวันนี้ครับ ผมจะมาแหกกฎของตัวของเขาเอง ผมจะเปิดเผยครับ ผมเล่น stealth ไม่เป็น แต่ perk ที่ผมจะเอาไปคือปิดกั้นหน้าต่างแล้วก็ล็อกเครื่องแล้วก็อะไรเนี่ยรักตัวกลัวตาย แล้วก็กระทืบเครื่องแรงนะฮะ ส่วนเซตของอะไรแบบนี้อุปกรณ์เสริม ผมขอเอาไปอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเซตนี้น่าจะดีที่สุดละ ไม่ต้องการอะไรมาก ไปฮะ และฆาตกรที่เงียบที่สุดนะฮะ ก็อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ เอาวะ ผมจำปุ่มไม่ได้แล้วฮะว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แต่ว่าสิ่งที่ผมจำได้คือ เลือดของคนในเกมนี้ครับ เอาผมจะโรคจิตไปไหนวะเนี่ยผมลืมไปว่ามันกดที่ขวาได้นี่หว่าชิบหายละเอ้ยตีไปเลยครับ เราไม่ต้องลังเลเลยฮะ เราใช้ได้ใช้ไป คือบอกเลยว่าเกมนี้ผมเซียนมาก ถึงจะไม่ได้เล่นบ่อยแต่ว่าเซียนมากๆ โดนไปดิครับ ผมเซียนมากๆ ผมบอกแล้ว โอ้โห ผมเซียนแบบไม่เคยเห็นมาก่อนว่า เอ้ย นี่มันเกมอะไรวะ เอ้ย นี่มันเราเล่นเกมอะไรกันเนี่ย เราจะเช็คไปทีละเครื่อง ตรงนั้นอีกา ยังไงล่ะหนู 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 หนูคิดว่าไงอะ ถ้าเกิดหนูลงมา เพื่อนหนูก็จะโดนด้วยนะ ก็แขวนไปเลยดิ <laughs> โอ้ย แหม แหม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  ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาส์ผมลั่น เมาส์ผมลั่น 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 โอ้โห นี่โชว์กากไปทีนึงนะเนี่ย ยังตีล้มอีกครับ โอ้โห นี่แขวนอยู่ด้วยกันไปเลยว่างๆก็คุยกันนะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง มันเอ้ยทำไมเสามันใกล้ยังวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอีกาจากตรงนี้ สวัสดีจ้ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ไหนเสาอยู่ไหนเสาอยู่นี่ โอ้หลายเสาแล้วนะ นี่ เอากันเข้าไปฮะช่วยกันเรียบร้อยจะได้สนุกกันหน่อย โอ้โธ ผมรู้ฮะว่าเพื่อนมันจะวิ่งเข้าทางนี้ แน่นอนนะว่ามันจะเจอผมครับจิว yes เยี่ยมมากเลยผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมยังกดคลิกขวาใครยังไม่ได้เลยอ่ะแต่ผมตีอย่างเดียว นะอันนี้ตัว Ghostface นะฮะ ทางที่ดีครับ ตัวมันจะเหมือนไมเคิลครับเหมือนไมเคิลไมเยอร์แต่ว่า อันนี้ผมแนะนำนะคือเราสามารถกดเพื่อแบบไม่ให้ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะอันนี้จะ work ที่สุดฮะ อ้าว เอ้าใช้ไม้เหรอครับเอาตีดิ รออะไร คือแน่นอนครับว่าเขาตาย 100% แน่ perfect timing ฮะ ใครมันเปิดตัว ทำอะไร อ่ะมาไหนๆก็แทงหลังแทงมามีไหมให้โอกาสไม่มีครับไป มีคนอยู่แถวนี้มีคนอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่ไม่มี ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ มันไปไหน มันไปไหน มีคนอยู่แถวนี้ Ghostface มันดีอย่างหนึ่งนะฮะคือถ้าเกิดใครมองก็จะรู้หมดเลย มาจากทิศไหนทิศไหน คนเล่นซินเซียนี่ผมบอกเลยว่า เขาวิ่งไล่ตีอย่างเดียวฮะ จากที่คลิปผมดูฝรั่งมา เนี่ยซึ่งผมกำลังเลียนแบบเขาอยู่ เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ข้างบนผมได้ยินเสียงอีกา แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมโดนอีกาเองหรือเปล่า เฮ้ยทำไมเกมนี้มันเงียบจังวะ โอ้ตอนต้นเกมนี่มาตีเอาตีเอาตีเอา เอา ออกเกมครับ หัวใจวาย เอ๋ กำลังซึมกันอยู่เลยฮะ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม เขาไม่นัดเอาแล้วหายไปไหน เอาอยู่ข้างบน เอ้ยมีกวนมีกวนยื้อเวลาหน่อย ไปฮะ มา แฝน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  แขวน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 เฮ้ยนี่มันเสาเดิมของลุงเลยปะเนี่ยใช่ปะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ เอาลุง เดี๋ยว เอา เดี๋ยวนะ ผมยังหาท่อไม่เจอ นี่ผมได้ยินเสียงอีกาตรงนี้ตรงนี้ เช็คก่อนโอ้โหคนละฟากเลย ผม ทำไงเขาดีวะ เพื่อนออกหนึ่งคนอะแล้วก็ตายหมดเลยอะโอ้โหอย่างน้อยมาถือว่าเราเก็บสี่เนาะเก็บสี่เก็บสี่เก็บสี่ เออ ตอนนี้ไล่ไม่มานะเก็บสี่ไล่ไม่มานะเอ้ยอะไรวะนี่หงุดหงิด หงุดหงิดหงุดหงิดอยากโบกปูนเนี่ยมันใครมาเขามาพังอะไรแถวนี้ ไทยแลนด์เหรอ ผมว่าคลิปมันจบเร็วไปว่ะผมว่า มาแถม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  เราจะเล่นตัวอะไรดีนะ